ทำไมคะน้าฮ่องกงอ่ะถึงกินดิบไม่ได้คะ ตั้มก็เข้าใจว่ามันกินดิบได้ปกติเนาะ เราก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็ตุยแล้วเพิ่นว่า นั่งกินข้าวซื่อๆ กะมาด่ากันมาให้ตุยเนาะ คะน้าหวานนะคะ คนขายบอกว่ากินดิบได้
มาค่ะพี่น้องคะ มากินโคตรแซ่บทะเลดองค่ะ มีแมงกะพรุนนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยตั้มเป็นแมงกะพรุนแบบล้วนๆเลย ใครอยากกินแมงกะพรุนล้วนๆก็สั่งเขาได้เลย กุ้งดองแซลมอนดองจากร้านโคตรแซ่บค่ะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย แล้วก็มีแมงกะพรุนหัวกระสุยนำค่ะ อันนี้เป็นแบบเฉพาะแมงกะพรุนหัวกระสุนนะ หนึ่งอัน อุ้ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่ สอง อุ้ย สามหัว อุ้ยเลิศอยู่นะเนี่ย ได้เยอะด้วย แซลมอนชิ้นโตๆ ขออนุญาตใช้แนวคีบแบบนี้ค่ะ ไป แซ่บมาก แซ่บ กระปุกละครึ่งโลไหม ได้บอกหลาย ชิ้นโตมาก โคยขึ้นอย่างเงี้ย น้ำจิ้มตั้มผสมเองปั่นเองใส่นมข้นจืดด้วย ดี โซยกุ้งไปสองตัว กุ้งกันเลือด ในเจ๊จะมีสาหร่ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งแบบห่อแบบนี้ น้ำจิ้มโซยเข้าไป อย่างนี้ค่ะ ไป สมอยากค่ะ กระปุกละครึ่งกิโลนะคะ ใหญ่มาก ไงก็หนา ไงก็หนาว ใครอยากจะกินแซลมอนตอนไงแน่เนี่ย ตอนไงแน่เนี่ย จิ้มก็น้ำจิ้มแน่เนี่ย แซลมอนดองเรียบร้อยนะคะ คือดีมาก
เอาปูมาฝาก 3 กระปุก ส่งฟรีไปเลย อันนี้สำหรับให้สำหรับลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าเก่าก็ได้ ของตำเองนะคะ ใครที่อยากเอาไปปักตะกร้าก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีเปิดตะกร้าแล้วเรียบร้อย คะน้าหวานนะคะ คนขายบอกว่ากินดิบได้ ขอบคุณที่เป็นห่วงสุขภาพนะคะ ต่ำบริกินหลายปานนั้น กินแค่คำสองคำ ทำไมคะน้าฮ่องกงอ่ะถึงกินดิบไม่ได้คะ ต่ำกับเขาใจว่ามันกินดิบได้ปกติเนาะ เราก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็ตุยแล้วเพิ่นว่า นั่งกินเขาซื่อกะมาด่ากันมาให้ตุยเนาะ ทีนี้ วาซาบิไปเลย แต่ตัวนี้ไม่ค่อยแรงเหมือนแบบตามร้านอาหารญี่ปุ่นเท่าไหร่ ถ้าตามร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะ ต่ำกินไม่ได้หรอก แต่แบบเนี้ย อุ้ย แต่กัดแรงเลย ทุกคนคะ คือกุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยนะ เนี่ย เห็นคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ รับโปรไปเลยค่ะ 3 กระปุกส่งฟรีนะ นี่ เอาไปเลย จุกจุก ไป นี่ ดีงาม ใครที่อยากจะกินแค่แมงกะพรุน หัวกระสุนเฉยๆ เอามาดองนะ บอกว่าน้องตั้มพี่อยากได้แค่แมงกะพรุนเฉยๆได้ไหม ได้ค่ะ ตั้มจัดให้ 3 หัวแบบนี้จุกๆไปเลยค่ะ ปกติถ้าไปซื้ออย่างเดียวก็หัวละ200เลยเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ย ใครอยากได้แบบนี้ สั่งมาเลย แซ่บ กรอบๆกรุบๆ สำหรับคนที่แพ้ก็ไม่แนะนำนะ แต่ว่าคนที่ไม่แพ้ก็กินได้นะ จริงๆ อันนี้ตั้มบ่แพ้ตั้มแพ้แค่หอยรากซื่อๆอันนั้นคือแพ้แบบเข้าโรงพยาบาล โอ้ยแซ่บมาก ปั่นน้ำจิ้มใส่นมข้นหวานไอ้นมข้นจืดโคตรอร่อยเลย มันจะแบบมันๆ อร่อยมาก แซลมอน แซลมอนยังบ่เบิดเด้ เอาน้ำมาก่อน แซลมอนคือดีค่ะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ตั้มเป็นคนหั่นเองกับมือได้นี่ แซลมอน ไป แซ่บ ฟิน สมอยากคักที่อยากกินไหม น้ำดองคือ หวานนัวพอดี ไม่เค็มไม่คาวนะคะ แต่มันก็ถือว่ามักน้ำดองที่มันคาว อันนี้คือไม่คาวเลยอร่อยลงตัวเพราะว่าทำเองไง เด้งๆ กรุบกรุบ กรอบมาก ปั๊บไปกินบุตรละเครื่องโลเลยดิสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะแล้วอยากจะกินนะคะของโคตรแซ่บทะเลดองนะคะของตั้มเองนะ กะ ทักแชทแอดไลน์ได้ด้วยค่ะพี่น้องคะ3กระปุกเอาไปเลยค่ะส่งฟรีจ้ะพี่น้องมีปลายทางนะคะ เอา
ทำไมน่ากินจังเลย
ไปพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแซ่บคักสมใจอยากแห้งพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ